สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมนะครับ ขอต้อนรับสู่ PES Crazy Super League นะครับผมหลังจากที่มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เนาะ Winning นะครับหรือว่าที่เราเรียกว่า Winning สมัยก่อนนะแล้วก็มาเป็นในส่วนของตอนนี้มาเป็น eFootball ละของค่ายโกนามิฟุตบอลค่ายโกนามินั่นเองนะครับอัปเดต patch ล่าสุดนะท่านผู้ชมครับก็มีการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งนะทำให้รู้สึกว่าตอนนี้มันบังคับง่ายขึ้นนะ มันบังคับง่ายขึ้นนะครับผมอันนี้คือแผนการเล่นของผมนะก็จะมีอยู่2แผนนะครับเดี๋ยวให้ดู แผน 5-2-1-2 นะครับผม กลางแน่นหลังแน่นเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Game List นะมีอีกแผนหนึ่งอันนี้แผนลับนะ เป็นแผนลับ5-2-3 นั่นเองครับต้องใช้ทีมอะไรเนี่ย ทีมอะไรวะ โตริโน่นะครับโตริโน่นะครับใช้ทีมโตริโน่ นะฮะ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งมาดูวิธีการเล่นเห็นไหมครับเขาบอกว่ามีการเปลี่ยนแปลงใหม่นะครับผมในเรื่องของการควบคุมเนาะ รู้สึกว่ามันจะ pressing ง่ายขึ้น pressing ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวนะมาที่ play setting นะ play setting นะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวเราก็ผมก็ปรับเป็น assist เหมือนเดิมนะครับผม defense นะ มี standard แล้วก็มี pressure style นะครับ pressure style ลองดู standard เขาบอกว่ามันเป็นตัวใหม่นะตัวใหม่ นะครับ เดี๋ยวลองดูสักนัดดูก่อนนะ นะครับ เดี๋ยวนะ training ไปที่โหมด training ดีกว่าเนาะ training ดีกว่า ไหนวะโหมด training มีไหน contact my team อะไรนะ extra training ว่าtraining free trial เล่นเกมลับมีไหม penalty light practice match practice match ก็ได้ เดี๋ยวมารอดูกัน เดี๋ยวส่งมันจะประเด็นมาอยู่ที่เกมลับเดี๋ยวส่งให้ อันนี้ก่อน เดี๋ยวให้อันนี้มาแย่งก่อน มันมาแย่งก่อนนะเห็นไหมครับเห็นปุ่มไหม มี match up tackle แล้วก็ switch dash match up นี่คืออะไร อ๋อหมายถึง pressing เหรอมันจะแยกมาให้เหรอ อ๋อหมายถึงว่าเรียกอีกตัวหนึ่งมาเล่นนะครับแต่ dash and press นี่หมายถึงว่า pressing เร็วนะครับมันสวิตช์ให้โดยอัตโนมัติเลยนะครับ มัน pressing ให้โดยอัตโนมัติเลยนะครับ เดี๋ยวลองดูอีกทีนึงนะ ผมว่ามันกลับมาควบคุมได้ง่ายขึ้น กว่า patch เก่านะ เดี๋ยวให้เลี้ยงมาก่อนเลี้ยงให้ตัดบอลก่อน ตัดบอลไปดิ เนี่ย standard ปรับนี่เห็นไหมครับปุ่มเร่ง sprint แล้วก็ ปุ่ม pressing ในตัวเนี่ยครับผมกดนะ มันเดี๋ยวมันสวิตช์ให้โดยอัตโนมัติเลยเห็นไหมมันดักบอลให้โดยอัตโนมัติเลยไอตัว AI นะครับตัว AI มันดักบอลให้โดยอัตโนมัติเลย นะครับไม่เหมือน patch ก่อนนะ patch ก่อนนี่คือเราต้องกดสวิตช์เองอะ ยากมากเลยแล้วก็ควบคุมยากมันทำให้เราเล่นบอล pressing ไม่ได้ไง เดี๋ยวลองให้มันเสียบอลเห็นไหมครับ กดนะ กดค้างไว้เลยกดวิ่งค้างไว้มันวิ่งเบียดเห็นไหมเดี๋ยวมันจะสวิตช์ตัวผู้เล่นให้โดยอัตโนมัติ ถ้าไม่ถึงตำแหน่งอันนั้นมันก็จะเดี๋ยวลองดูนะว่ามันสวิตช์ไหม เห็นไหม มันก็ดักให้เลยโดยอัตโนมัติช่วยดักได้เนี่ยเล่นหลัง 5 ตัวได้สบายเลยเรียกให้มันเข้ามา press ถ้าเราจะกด press อีกตัวก็ได้เราก็ กดสวิตช์กดไถขึ้นอ่ะ มันก็จะเรียกอีกตัวมาให้นะฮะเรียกอีกตัวมาช่วยลุมนะครับผม แต่ match up นี่ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นในตัวเรียกตัวที่ใกล้ที่สุดอะให้มันวิ่งเข้ามาหา เดี๋ยวลองดูนะ เอามาเอาบอลดิ มาบอล เนี่ย เห็นไหมมันสวิตช์โดยอัตโนมัติเลยเห็นไหม อย่างเงี้ยโอเคหน่อยแม่งเล่นง่ายหน่อยไอ้เหี้ย patch ก่อนนี่แม่ง คือกูต้องกดมาสวิตช์เองนะผมไม่ถนัดเลย มันต้องให้ตัวที่อยู่ใกล้บอลสุดมัน AI มันต้องวิ่งเข้ามาช่วยด้วย ใช่ไหม เนี่ยตัดปัญหาเรื่องแบบว่าเรากดไล่ press ไล่ press อย่างเงี้ยเราผู้รักษาประตูมันไม่ออกมาไง ดีหน่อย นะ เห็นไหม ดีเว้ย ดี ควบคุมง่ายกว่าแต่ก่อนนะ ในเรื่องของการใครเล่นสไตล์บอล pressing เนี่ยโอ้โหมันเลย บอล pressing เนี่ย ผมใช้หลัง5ตัวกลางรับ2ตัวนะ แม่ง มันไล่วิ่งเข้าหานะ วิ่งซ้อนตัวหนึ่งไล่บอลบีบบอลใช่ไหมอีกตัวหนึ่งก็ไล่จี้มา เดี๋ยวลองดูนะกดนะนี่เห็นไหมมันสวิตช์โดยอัตโนมัติเลยกดค้างไว้อะเห็นไหม ตัวนี้เห็นไหมเนี่ยมันเข้าตัน 1-2 ได้เลยอ่ะ นี่ดู เดี๋ยว เคลียร์ข้างหน้าก่อน ไปใหม่นี่ วิ่งเข้าหาบอล นะครับ ส่งมันไล่บอลอยู่แดนบน นะไป เดี๋ยวให้มันสวิตช์บอลก่อนตัวนี้ยังไล่อยู่ วิ่งบีบเห็นไหมครับ วิ่งบีบโดยอัตโนมัติเลย นะ เอาบอลนั่นแหละ เห็นไหม ไล่สวิตช์เห็นไหมมี AI มันช่วยบีบด้วย อย่างนี้สิ dash and press เนี่ย มันกลับมาเหมือนมันกลับมา ควบคุมแบบเดิมอ่ะ มีสองให้ แบบ pressure style นี่ผมคิดว่าน่าจะเป็นไอแบบใหม่นะแบบใหม่ที่บังคับยากๆอ่ะ นะ เนี่ยมันไล่บอลไล่บอลมา ไล่บอลถ้ามันมาถึงโจรตัวมัน AI มันจะช่วยซ้อนเห็นไหมครับ AI มันวิ่งมาช่วยซ้อนด้วย เห็นไหมสวิตช์แล้วเห็นไหมสวิตช์โดยอัตโนมัติเห็นไหมช่วยซ้อนนี่ เข้า1คนเข้า2คนอย่างเงี้ยเห็นไหมท่านผู้ชมมันวิ่งสวิตช์มาเลยเห็นไหม เนี่ยอย่างนี้สิเห็นไหมสวิตช์ ให้โดยอัตโนมัติเนี่ยกดค้างไว้เลย อย่างนี้สิไอ้บ้าแม่งกูทนเล่นไอ้เวอร์ชั่นเดิมตั้งนาน ไอ้วิธีการก่อนหน้านี้ อัพ patch ใหม่นี่แม่งเล่นง่ายขึ้นเยอะเลย เนี่ยบอลใครเล่นบอลสไตล์ pressing นะ ใครเล่นบอลสไตล์ pressing นะโอ้โหมันเลยอะ หลังแน่นๆแล้วไล่บอลเอาเนี่ยผมจะใช้ หลังแน่นๆแล้วไล่บอลเอา นะครับ เนี่ยบีบเนี่ย บีบ1บีบ2ซ้อนนะอย่างเงี้ย ไอ้พวก สายขี้เลี้ยงนะสายขี้เลี้ยงโดนอัดหมดอะนะโดนผมอัดหมดอะ ไม่อยากจะโม้นะกลับมาควบคุมง่ายขึ้นอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวรอดูนะ มัน pressing เห็นไหมเห็นไหมมันสวิตช์ตัวโดยอัตโนมัติ ไม่เหมือนแต่ก่อนนะเราต้องกดสวิตช์เองอ่ะแล้วก็ช้ามาก delay มากเห็นไหมไล่มาไล่มาไล่มาจนสุดนี่เห็นไหม นี่นักเตะทุกคนผมวิ่งไล่บอลทุกตัวนะครับ สไตล์การเล่นผมนี่คือต้องดุดัน วิ่งเข้าหาบอล อันนี้แจ่มอันนี้แจ่มอ่ะเอา EP นี้ก่อน EP เรื่องการ pressing ก่อน โคตรชอบเลย กลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาเหมือนเดิมแล้ววิธีการสวิตช์บอลแบบว่า press เห็นไหมไอตัวที่ใกล้บอลมันเข้าหาบอล active ขึ้นมาเลยเห็นไหมครับ โอ้ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมอย่างนี้สิเล่นมันหน่อย แต่ก่อนไอ patch ก่อนนู้นอ่ะโอ้โหแม่งบังคับยากชิบหายจะสวิตช์ไปอีกตัวมันสวิตช์หลงตำแหน่งกันหมดเลยแล้วก็หลุดง่ายมากเลย เละตุ้มเป๊ะเลย หลังหลุดลุ่ยเลยหลัง 4-5 ตัวก็เอาไม่อยู่ นะครับถ้าเล่นอันเนี้ยแบบเนี้ยเห็นไหมครับมันวิ่งซ้อนวิ่งอะไรได้ ง่ายเห็นไหมครับอ่ะประมาณนี้ประมาณนี้นะ